รีวิวสกุปปี้ไอนะครับผม ตัวนี้เป็นปี ห้าสี่ นะครับโฉมไฟเลี้ยวแยกนะครับผม โฉมไฟเลี้ยวโผล่ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ ยางหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตำหนินะครับ มีประมาณนี้นะครับผม ร่องรอยตามการใช้งาน ตัวนี้ล้มแปะนะครับ ไม่ได้ล้มแรงนะครับ มีรอยล้มแปะอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ให้เหมือนมาดูเองเลยนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ สวยทุกจุดเลยนะครับ คันนี้วิ่งประมาณ สามหมื่น นะครับผม ตัวนี้ภาษี ห้าสี่ นะ เอ ภาษี หกสี่ นะครับผม ภาษีขาดปีหนึ่งนะครับ นะครับ วิ่งมา สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สวยนะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำมันเยิ้มนะครับ รถเพิ่งล้างมานะครับผม รถเพิ่งล้างมานะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เครื่องดีมากครับ เครื่องเงียบเครื่องดีเลย รถบ้านนะครับ ซื้อต่อมือเจ้าของเลยนะครับ ขับดีมากนะครับคันนี้สภาพนี้สวยกิ๊บเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ เข็มไมล์ขึ้นครบนะครับ ปกติทุกอย่างเลยครับ อ่าประมาณนี้นะครับ หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้มาเร็วไปเร็วนะครับผมรุ่นนี้ รถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า สาม เจ็ด นะครับ ขอบคุณมากครับผม